จ้าวก๊อตเจ้าก๊อตพุ่นลูกเจ้าสั้นลูกเจ้าสั้น
เจ้าก็ ลูกเจ้าสั้นแม่มันนั่น อีการ์ตูน
โอ้แม่นี่การ์ตูน
ทำไรเอี้ยมัน
โอ้เอียกำลังน้อยจนน่ะ
นั่นเอี้ยมัน
อันนี้จักปีแล้วจักปีแล้วนี่
นี่น้อง อันนี้2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
เนี่ย
เอ้ยหนาแม่งคือตัน
โอ้ยนาอยู่คือมันดิกุไทยเหรอลูกกัน
ไงเด้ เออ เออ ตัวนี้ราคา2 ล้าน
ครับ
2 ล้านครับพี่น้องเอ้ย ตันจื้อดื้อหนาไง
นาอยู่เท่าไหร่นี่
โอ้ ไอเหลียแต่ควายไอเหลียแต่ควาย <laughs> เดี๋ยวเพลงใหม่กำลังเฮ็ดดนตรีครับพี่น้องครับบ่าวสาวพ่อนกำลังแต่งไอเหลือแต่ควาย
ครับ
ผู้สาวทิมผู้สาวป่า
ผู้สาวสิผู้สาวว่าเตี๋ยโอ้แต่งไม่ฟังเลย
อยู่กับเจ้ามีตั้งแต่ ทุกข์ก็จะยาก
เนี่ย
พาแต่ลงทงลงทาไปเลี้ยงควาย
แต่งไม่ฟังอยู่แล้ว
แต่งแล้วเดี๋ยวเฮ็ดดนตรี
ครับ
ไอเหลือแต่ควายเดี๋ยวจะเอานี่ละพระเอก นี่เว้ย
นายอยู่แต่ละนี่คอยมาที่6
เออ งามครับพี่น้องอยากให้พี่น้องมาชม ตัวนี้2 ล้าน ถ้ามีคนมาเอาเสียขายกับปล่อย นี่คนเลี้ยงครับ
ครับ นี่เป็น ผู้ดูแลจากการฟาร์มครับ
จากการฟาร์มครับ งานเดินเงินดีเห็น
งานดีเงินดีมีหีดูครับ
เห็น นี่ให้ดู <laughs> มันอยู่ไหนน้ำเบิ้งรถ ตะกี้บ่มีท่องใส่เด้
แม่นครับ
มาเมื่อแรกมันมีท่องแล้ว
ทุกวันนี้ไม่ทองครับ
มีท่องครับ
แต่ว่ามันมาหนักเกินนะต้องถอดออก
ตอนออกกันเลย
ถอดออก
ว่าฝากไว้น้ำเบาก็ได้
แต่ว่าตอนนี้ใส่เป็นที่เรียกก่อนมันหนักแรง
มันหนัก
มันหนักแรงครับ
อันนี้เชี่ยงครับเชี่ยงก็มัวเลยเลย
เชื่อง
เชื่องครับสามารถจับไข่ได้ลูกทำได้ครับ
เหยียบอาบน้ำก็เย็นอยู่นั่นแหละ
แม่นครับจับไข่ลูกทำได้
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง
ได้ครับเป็นผู้ดูแลครับคนนี้ครับ
ครับ
ครับผู้ดูแลที่ อยู่มา10 ปี20 ปีแล้วครับทุกคนครับ สามารถควบคุมควายได้ทุกตัว
สุดยอด
ครับ
เพราะว่านิสัยคือควายเลย
แม่
ตัวได้อันมันบ่ลึงเข้าดิจับเข้าเดียวพออาทิตย์ครับลึงเลย
เออ แต่ก่อนนี่เพิ่น
แม่นครับ
มีผู้สาวผู้สาวก็เอิ้นแจกเปลี่ยนซื้อให้
แม่น
มาคุ้ยอยู่ตลอดก็เลยมาเลี้ยงคุ้ย
แม่นครับ นั่นน่ะเห็นป่ะบอกกล้วยบอกว่า
เออเพิ่น เออ <laughs> โอ้งามครับงามครับ
งามครับ
งามแต่ว่าหน้าไม่
งาม
ไอ้สนใจติดต่อ
อยู่หมด
เออ
ได้ที่ครับสอไม่ฟาร์มครับสอไม่ฟาร์ม
สอสมัยฟาร์มกล้วย
สอไม่ฟาร์มข้องามครับ
สอสมัยฟาร์ม
อยู่บายพาส
บายพาสตรงข้ามมันนนม่วง
บายพาส นนม่วงครับ
นะครับ
ก็ยิ่งอย่างจาก
รูปหล่อรูปหล่อเบ้ยหวัดดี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 หน่อยหวัดดีหน่อย
ตอนนั้นหาครับมาติดต่อซื้อได้ เป็นควายงามครับ
ตอนนี้2 ล้านครับพี่น้อง2 ล้าน
บ่ต้องเสียหลายเงินครับ
อืม
แต่บ่มีเงินก็ถึงร้านที่นึงยังมาซื้อก็ได้
อืม
แม่น
เขาเจ้าติดต่ออยู่เด้เขาเจ้าว่า
ติดต่อหลายครับ
ควายตัวนี้มันอีเข้าไปฮอดอันแคมป์
ให้มัน
แคมป์พุ่นเด้
แม่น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 
ครับ เป็นควายงามครั้บ
โอ ยโอ้ยโอ้ยซ่อนนะโอ้ย
หูขาวครับ ตาแก้มแก้มจ้ำหัวอกไล่ได้ครับ ตาแก้มแก้มจ้ำ หูเปิง
เออ
เขาเปิด
เขาเปิดเออ
แม่นครับเป็นตำราของควายนะ
โอ้ย
ครับ
บ่ให้
บ่ให้ครับเชื่องครับ
เชียง
เขาสามารถจับใครจับยังไง
ตัวนั้นให้
เอ้ย
บักคำแพงกับบักแซ่นี่บ่ดีคือกันพ่อกับลูกดีคือกันเด้
เป็นควายเชื่องครับแล้วตอนนี้
เชียงโอ้รูปรอกล้วยที่รอ คนครับพี่น้อง
บักคำแพงกับบักสั้นมันสิให้เนาะครับ
ให้
งาน
มันคือบ่ไปให้รัฐบาลเนี่ย
ประยุทธ์มาซื้อนะ มันกล้าซื้อ
ให้พ่อใหญ่บิ๊กป้อมครับพ่อใหญ่ประยุทธ์นี่เป็น
งานไม่ได้กล้าซื้อบ่ประยุทธ์ มาซื้อกล้วยได้บ่ล่ะ กล้าซื้อบ่
เอ้ยพี่ครับพี่น้องสุดยอด อ่ะจบคลิปแค่นี้พี่น้องอยากจะมาชมที่ส.สมัยฟาร์มควาย ตรงข้ามบ้านโนนม่วงครับ
เอา
บ้านโนนแตกอะมาเบิ่งได้ครับ
บัดนี้ผม
อ่า